เบิ่ง ผู้ใดตีว่ามันเป็นเขาสิตีมันหูเนาะ
แม่น
แต่มันสูงเนี่ยล่ะเนื้อมันหลายได้มันน่ะ
มันหลาย
เนื้อมันหลายได้พี่น้องอ่านเนื้อก็ได้ มันมี คือมีลูกอยู่เนี่ยตัวนี้ น่านี่มันเคยมีลูก
ไปผสมได้เลยไปแยกลูกขายต่างหาก
หูซำใบตาลพี่น้องบ่คนออกมาหูเนี่ยมันว่ามันเลี้ยงยากบ่ยากดอกพี่น้องแต่ว่ามันสูง เนาะ เออมันมีลูกมันตัวนึงแล้ว <coughs> สูงใบตาลเลย <coughs> โอ้ยยาวซำตูดรถไฟพี่น้องครับเมตร40ไปปลาย
ขายเลย13,500นั่น บ่แม่นของเฮา
หมื่นเท่าไรก็เอาไหมเบอร์
13,500ขายเลย
เอาเบอร์มาใส่ผม
080
080
442
442
1225
1225เอาจากได้ทั่วมาพี่น้องงัวอยู่ถ้าบ่ได้ก็โทรนำเอาพี่น้อง13,500เด้ งัวตัวนี้ อ่านเนื้อก็ได้เด้มันสูงเนาะ มันสูง เนื้อก็ได้เลยนี่
แม่น น่ากระใส่
เวลาเขาเบิ่งงัวพี่น้องเวลาเบิ่งงัวก็จะเบิ่งงัวสูงเด้งัวสูงงัวยาวเด้อกัดซื้องัวก็รัดเนื้อมันน้อย พวกแขกมันพาเบิ่งงัวนะให้เบิ่งยาวไปก่อนพี่ได้เปรียบ
สูงใหญ่
ไผตัวนี้คือ ตัวนี้ก็งามพี่น้อง
เอาไปนี่มันหัวควาย16,000
เป็นอย่างไรสันเป็นอย่างไรสัน เป็นอย่างไรสัน เป็นอย่างเสียงดังๆเป็นอย่าง
มันลองแม่กับลูก16,000
ใส่ตัวใด
มาขายแม่4,000
เยวาดีหน่อยนะมันตื่น
ตัวใดสันตัวนี้ของตัวบ่
หน่วยกล้วยส่งแบบ
บ่มีเลยครับ
ของไผตัวนี้นี่ ของปลาบุญชั่วบ่ตัวนี้เขาเจ้ามาสูงว่าบ่
โอ้ยวานนี่เนาะ
หัวเจ้าบ่ ปลาบุญชู นี่ของสันนี่แหละ เอาเท่าไรสันตัวนี้สัน
ทุกขาถอยมาละขาทุกหมด นี่เขาเข้าใจอ่ะซื้อแล้ววะ
ห่วย เบิ่งดีล่ะพี่น้องเบิ่ง คืออยู่บ้านบ่อยู่บ้านล่ะพ่อใหญ่มื้อนี้เอาคือบ่อยู่เฮือนบ่ม่วน
ของไปเถาแล้วสิ
คันอยู่เฮือนมันเป็นไข่บ่
ไงมันมาหรอ
คันอยู่เฮือนเป็นไข่เฮือนว่ะ เอานั่ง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 แน่นั่ง
ว่า เจ้าเรียนรถขึ้นไปพุ่นบ่
เขามาตองงอตัวนี้งอเล่ตัวนี้
เอาเดี๋ยวข่อยโทรถามเขาเขาจะให้บ่
ต่อมันต่ออยู่
ก็ได้กำไรอยู่ แต่ว่าจะขายจังหวะ
ข่อยเห็นรถเจ้าอยู่มันหนึ่งนี่ตอนเช้า
พ่อใหญ่ก็ได้เงิน เก่าเงินให้ลูกคือเก่าไม่ยังเนาะก็ได้กำไรเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งความลำบากของผู้เฒ่ามันมาหาขายงัวพี่น้อง ลูกบ่อยู่ไป ได้บ่ฮู้ เอาสันสัน สันจีบผู้สาวแล้วเว้ย
78ลงยุทธยาเด้อ
เจ้าบาทเอาวะ
พ่อใหญ่ขายจังบาท5 ล้านซื้อเนาะ
พอแล้วคนละบาทเลยได้ไอ้เจ้าไปเอาหัวอาหารไปจะรักคุณเลย
เบิ่งงัวไทยกัน โอ้ โอ้ยเบิ่งแม่ลูกตัวนี้กันเว้ย ถ้ามื้อนี้งัวแม่ลูกเขาหลายเนาะ งัวแม่ลูกเขาหลายพี่น้องครับ เบิ่งตัวนี้หลายปานใดวะ แม่ลูกไผนี่ ของเจ้าไว้
ของพยาบาล
เพิ่นห้องหลายปานใด
บ่จัก
จักหมื่นห้องจักหมื่น
บ่ฮู้คือกันเอาเพิ่นห้องตัวใดแต่ว่าสิถามเพิ่น
โอ้พยาบาลเหรอ แล้วไปใส่
จังหวะนี้แนวหาบ่เห็น
ตัวนี้ หมื่นไปหมื่นประมาณ14,000 หมื่นเอ้ย15,000กว่าๆได้บ่
สองตัวนี่
เออ เพราะว่าแม่มันจอยลูกก็จะถือลูก
ปกติ
เขาขายอยู่ราคานี้แหละ
แม่น
ฮะ
เคยเห็นอยู่ตัวเดียวนี่นัดที่
เนี่ยบ่แม่นแม่มันซั่นบ่
เคยว่าดอก เคยเห็นตัวนี้เคยเห็นมาอยู่นัดก่อน
อ๋อ
มันคนละตัว
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่
เพิ่นบ่อยู่
บ่อยู่บ่อยู่ บ่ฟันธงพี่น้องเพิ่นบ่อยู่ มาเบิ่งหม่องเพิ่นอยู่กันเด้อ โอ้ ใส่ตัวใด โอ้มันแล้วเว้ยตัวนี้มันที่นี่จับเงินกันลอย
เนื้อจ้า
ใส่ง่วงใส่ ย่างมาย่างมาพี่น้อง ทีมงาน นี่แหละครับพี่น้องผมบ่ได้หวงกล่องเด้ ผมบ่เคยหวงกล่องเด้อู้เท่านี้อย่ามาถ่ายพ่อใหญ่ อย่าไปถ่ายเท่านี้ก่อน มาเบิ่งงัวแม่ลูกลูกแม่ แม่เป็นงัวไทย ไทยจอยๆอย่างนี้พี่น้องครับงัวไทยไทยกลางที่
ไทยกลาง
ไทยกลาง งัวไทยกลางแม่ลูกลูกแม่ ลูกกับแดงๆครับ ลูกนี่อายุประมาณ 6-7 เดือนก็กลัว เอาแม่เพิ่นทักคิวมาอย่างดีพี่น้องทักคิวถาวรเนี่ยนะ โอ้เพิ่นกั้นคิวมาอย่างดีเนาะ
เออ
เด้อ เพิ่นกั้นคิว เอาเพิ่นกั้นคิวงามเลยพี่น้องเท่าไหร่นี่
13,500
13,500
เออ
ไม่แม่นสะดือหรือสะดือมันบ่นั่นน่ะ
สะดือสะดือ
อุ้ยมันคือบ่ยาวเนาะหอนดินเนาะ
เออสะดือยังงาม
ตัวนี้สมัยเป็นสาวมันงามเด้นี่พี่น้องเนาะ ตัวนี้มันได้ลูกมันก็เลยธรรมดาลูกแต่ว่าสักถาวรได้พี่น้องได้ที เอาอีหยาเนี่ยงามเลย 13,500 ทีมงานสำโรงทาบ มาตัวเดียวป่ะพ่อใหญ่ ขายมาแล้ว โอ้เอาเบอร์มาใส่ตัวนี้กันแล้ว
เออ061
061
092
092
9711
9711 13,500
เออ
มองขายเลยเท่าไหร่เอาเงินเลยเท่าไหร่
13,000
มองขายกับ13,000เอาประมาณนี้แหละครับนี่แหละ ว่ามันเป็นเกณฑ์ราคาประมาณหมื่นกว่าบาทนี่แหละมองขายกัน ผมซื้อเดี๋ยวคนนี้ซื้อประมาณ12,000ว่ะ12,000ก็ได้อยู่อุ้ย เดี๋ยวนะ ไปเหรอเท่าไหร่
โอ้ย
เท่าใด ไม่มีเสียงรับต่อรับจากหมายเลขที่เลี้ยงเอามึงมวยไทยกันเลย ถ้าผู้ใดอยากได้งัวไทยกี่ไทยกระโดนไทยหน่อยไม่เอาทางทิศตะวันตก ทิศตะวันตกมันจะเป็นงัวพวกมาจากทางสำโรงทาบ สีขอเขาจะเอางัวแบบประเภทนี้มาขายพี่น้องเด้อ มันจะบ่แพงนะ ไอ้เพิ่นห้องไว้เพิ่นห้องไว้ให้ต่อเด้ห้องไว้แบบ ห้องเป็นระยะนะแต่ขายอีทีเพิ่นก็ ลดลงมา 30% เดี๋ยว จักพัน
ขาย8,000
8,000ซื่อๆนั่นผมบอกแล้วว่าบ่ถึงหนหมื่น ลูกกับลูกผู้ เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้า 8,000 ซื่อๆ
เอามาแก้ปืนเดือดร้อนเลย เจ็บให้
แม่นี่เป็นเหล่ แม่นี่เป็นงัวเหล่ เหล่ เหล่กระเทิน
ไปหลับไปนะที่หลับ
8,000 ซื่อๆขายไปแล้ว
ขายแล้ว
เท่าใดขายผู้ใดขายผู้ใดว่าไป
ขายให้ สันบางสัน
โอ้สันเอาไปแล้ว
สันอ้วน
สันเอาไปแล้วพี่น้องสันไอ้บ้านตะโกน สันตะโกนซื้อไปแล้วมือ 8,000 มันก็ไปต่อได้นั่นมันก็ไปต่ออีก ตัวนี้ 8,000 ซื่อๆพี่น้อง บังสันตะโกน โอ้อุ้ยรวยแต่คนขายบังกะลามอยู่แล้ว
เออรวยอยู่
คุณกำเงินเป็นมัดเลยพี่น้องครับ บังกะลาม ซื้อเด้อเอามาเบิ่งเท่านี้ เอามันจะขี่แล้วสิเหี่ยวอะไรเงี้ย เห็นผู้สาวบ่ได้ ยางมายางมายางมา
อยากได้ห้อง 15,000 ต่อได้ครึ่งปี บ่ได้แล้ว
เจอของงามแล้วพี่น้องเจอของงามแล้ว เอาเตรียมปากกาดินสอจดเด้อของไอ้เบิ่มสำโรงทาบ สวยสำโรงทาบ เอา แม่สาวเม็ด40กว่า ฟังราคาพี่น้อง 15,000
ต่อรองได้
15,000หรือ 5,000 อู้ พุ่นเจ้าของพุ่น เนี่ย
หางบ่ได้แต่หาง
ห้วยถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ถอน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวสิออกอากาศว่าได้ถอนคำพูดเลย YouTube จะมาเด้อถอนคำพูด 15,000พี่น้องครับ เนาะแดง
แดงยังครึ่งครับ
แดงจริง
ทำปืน
<laughs> เอา 15,000เด้อน้ำล่างอะไรเงี้ยเอา เบิ่งต้อง 500
ขาวลำพูนเนี่ยขาวลำพูน
เอ้าเท่าไหร่ขาวลำพูน
99ครับ แม่ลูก
โอ้ 9,900 9,900แม่ลูกลูกกับแม่
แดงยิ่งครึ่งนี่นั่นเสือกแดงยิ่งครึ่ง
เอางวดให้พี่น้องครับลูก 9,900ลูกเครื่องอม แม่นี่เครื่องอมอ่ะ 9,900แม่คำปื้อตัวนี้ 10,500เอาเบอร์มาใส่ก่อน เบอร์
082
082
606
606
4182
4182อีกเท่าไหร่ ตัวขาวชมพู
นั่น 12,500
12,500เนาะ
ครับม่านม่านม่านเด้อเด็ดม่าน
ม่าน 12,500ง่อยเบิ่มเด้อ เบิ่มสำรวงทราบประกันม่านตัวนี้ โอ้มันออกกันเนาะนมมันออกกันเนาะ เคยตัวนี้สีขาวเป็นขึ้นสีขาวยังไงนี่
หัวดีหัวโหนก
หัวโดกหัวดีครับผมมันเคยมีลูกมาตัวหนึ่งอะได้นี่เนาะ
ลูกแล้วลูกแรกลูกแรกนี่แหละ
เออ โทษพี่น้องครับแม่สาวตัวนี้หนาหนาไปเลี้ยงบ่แพงมันขายกระแทงสิหมื่นหลอดได้อยู่ที่ ได้อยู่เนาะ
ฮะ
หมื่นหลอดได้บ่
รอดให้อยู่ร้อยหนึ่ง
เออเอา 9,900ต่อให้เรียบร้อยเลย โทษพี่น้องครับ ตัวนี้
15 โลส่ง
ตัวนี้ห้อง 10,500เด้อพี่น้องมันขายแท้ก็หลอดมือลงมาหน่อยนึงอยากได้โทรเอา แม่สาวนี่น้อย อยู่7 เดือนกว่าๆ7 เดือนกว่าๆเอาเบอร์ใส่อีกไอ้0
082
082
606
606
4182
4182โทรเอาพี่น้องครับหลอดลงมาน้อยหนึ่งเลยพี่น้องบ่หลอดหลายเลย
ครับครับไทยสวยสมบูรณ์ครับอยากขายถือ
ครับ เร็วเร็วลงเลี้ยวให้มันเร็ว
ครับครับ
ผมจะลงทั้งเลี้ยวก่อนนะพี่น้อง Facebook เลี้ยวก่อนมันสิไวนะถ้าลง YouTube เนี่ยมันซ่า โอ้งัวเนื้อลายไปมันนี่วะ แต่ละตุ พ่อใหญ่ตู้ ยังงัวคือคนเนี่ยตัวนี้ ตัวไหนตัวนี้ท้องใหญ่เนี่ย ขายล่ะ เท่าใดครับ <laughs> มันเป็นอย่างหนึ่งงัวมันคืองัวเขื่อนงัวยังไงงัวอย่างนี้ งัวไทยเนาะ
งูเวียดนาม
<laughs> กลับมานะ เอา หมดยางรอเลยพี่น้องก็จักแนวใดวะเดี๋ยวนี้ เอาเกิดมาบ่เคยเห็นงัวแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นไทยกับบ่ไทยเด้อสิเป็นงัวกับบ่เป็นงัวเอ้าสิเป็นงัวส้นกับบ่แม่นนะมันงัวเก่าพันเก่ากันนะ <laughs> ของอาตู่อ่านเนื้อสายเนื้อสายเนื้อ 9,000กว่า เอาเลย มีสองตัวเห็นบ่ มีสองตัวได้คลิปหนึ่งพอดีพี่น้องครับก่อนสิไปเฮ็ดงานพี่เฮ็ดงานวันจันทร์มื้อนี้เขาไปเช็คสต็อก สต็อกปุ๋ยพี่น้องครับปุ๋ยบ่ได้ขายเลยพี่น้องฝนบ่ตก <laughs> เออแม่สาวสวยๆเนาะ เดี๋ยวๆเชิญแม่สาว สาวแรก สาวแรก เปิดสาวแรก สาวแรกเท่าใดนี่
คู่ ยกคู่ครับ
ยกคู่เนาะ
255
255 ยกคู่ 255 เอา ยกคู่ 255 พี่น้องครับ
แยกกันโทรมา
คันแยกโทรเอา 255 แม่สูงทั้งสองตัวนี่รถเมตร 40 กว่า อายุเท่าไหร่ตัวนี้
ปีกว่า
ปีกว่า
พร้อมผสมครับ พร้อมผสมเลย
ไปฮอดก็ได้ผลเลยเนาะ เอา อันนี้เอิ้นงัวแบบนี้เอิ้นงัวลูกกระทบมาเนาะ ลูกกระทบมาล่ะทั้งสองตัว ดูเครื่องก่อนเด้อ
เครื่องดำ เครื่องดำ
ดำปื้อๆ เอา เครื่องดำปื้อๆ
เครื่องดำเลย
255 สองตัว อยากได้โทรเอา เครื่องดำสูงเมตร 40 กว่าๆ ทีมงานวังหิน สองตัว
แดงยืดเชือดยืด
แดงจริงๆ พี่น้อง ถึงแดดเชื่องๆ เลย งัวเลี้ยงเด้นี่ งัวเลี้ยง เอาเบิ่ง ถ่าย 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 ถ่าย
ขาใหญ่
แข้งขา หางยาวลามดินพี่น้อง สองตัว น้ำรางได้ทั้งสองตัว นมน้อยๆ ครับ พับหน้าดีครับ สูง 22,500 มันตกตัวละประมาณ 12,000 กว่าๆ โทรเอาพี่น้องครับ ประมาณนี้แหละ งัวเลี้ยง 12,000 กว่าๆ โทรเอา เบอร์โทรศัพท์มาที่นี่
096
096
648
648
7956 ครับ
7956 อยากได้โทรเอาพี่น้อง ยกคู่ คันจะได้แยกก็โทรหาเอา เอาพี่น้อง เอา มา ขออนุญาตกราบลาพี่น้อง เพจงานก่อนครับ เดี๋ยวเขาเช็คสต็อกปุ๋ยเอามานี่ เจอกันพุ้นละมื้ออื่น แต่เป็นเสร็จธุระสิไปทางยโส แต่ก็วันศุกร์ทีเดียวเลยครับ พอละ เดี๋ยวมันสิเสียเวลาให้เขาไปเช็ค มื้อนี้เขาไปเช็คสต็อกวันจันทร์ครับ เช็คสต็อกว่าเสาร์อาทิตย์เขาขายจักกระสอบกระสอบ อยู่นี่ใกล้อยู่โกดังปุ๋ยพอ ไอ้สง่าการเกษตรนี่ ตัวนี้ผมถ่ายไปแล้วพี่น้องนี่ ถ่ายไปแล้วตัวนี้ จำเลยว่า ไปเบิ่งเทียบไปเด้อพี่น้องเด้อ ทวนเทียบเอา ผมจำบ่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ ผมถ่ายไปแล้วตัวนี้